อ่ะพี่น้อง วันนี้มาลงคลิปกันเรื่องพ.ด.14 ไตรโคเดอร์มา แบบปูพรมพี่น้อง แบบเขาเรียกว่า ระดับท่านอาจารย์ก็พูดมันเป็นระเบิดปรมาณูปูพรมปึ๊บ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 ไปเลย ตัวนี้เป็นตัวปูพรม แบบ ถ้าชกมวยก็คือ ชนะน็อกอย่างเดียวพี่น้อง นะชนะน็อกอย่างเดียวตัวนี้เป็นพ.ด.14ตัวนี้1ซองใช้ผสมน้ำ250 ลิตรพี่น้อง250 ลิตร ผมก็ขยักไว้ นี่1ช้อน1ช้อน1ช้อนตวงพี่น้อง1ช้อน1ช้อนแกงเนี่ยผมก็ขยักไว้50 ลิตร เพื่อจะเอาไว้ผสมฉีด ต้นองุ่น พี่น้อง นู่นนะ เอาไว้ฉีดต้นแต่วันนี้ผมจะผสม1ซอง1ซองเนี่ย ผมผสมในถัง200 ลิตรเนี่ยผมผสมไปแล้วพี่น้องผมเทลงไปแล้ว พร้อมที่จะตักรดโคนต้นวันนี้ผมจะไม่ฉีดทางใบ เดี๋ยววันหลังผมถึงจะฉีดทางใบที่ผมขยักเอาไว้เนี่ย ขยักเอาไว้1ช้อน 1ช้อนเอาไว้ผสมน้ำ50 ลิตร ส่วนที่เหลือ ผมก็เทใส่ถังนี่หมดเลย อันนี้น้ำ200 ลิตร ผมใส่ไปแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะ รดโคนต้นองุ่นอย่างนี้ เนี่ย รดต้นโคนต้นองุ่น วันนี้ก็จะรดเฉพาะต้นองุ่นก่อน เพราะในสวนนี้ก็จะมีหลายต้นมีทั้งต้นมะม่วงพืชผัก ต่างๆรวมกันอยู่ ผมกลัวว่ามันจะไม่พอผมก็ จะรดต้นองุ่นก่อน พี่น้อง ส่วน ฉีด ส่วนสำหรับฉีดก็ เผลอๆจะเป็นวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ รดโคนต้นไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะกวน ก่อนผสมตะกี้ผมก็สั่งผมผสมใส่ถังเล็กนะพี่น้อง ผสมใส่ถังเล็ก ครึ่งถัง ใช้น้ำครึ่งถังแล้วผมก็จะ เอาผงพ.ด.14ตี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 คนๆให้มันเข้ากันซะก่อนผมถึงมาเท ใส่น้ำ200 ลิตรทำอย่างนั้นนะ มันถึงจะเข้ากันดี อันนี้ก็มีเฉพาะพ.ด.14โดยเฉพาะพี่น้อง มีเฉพาะพ.ด.14ทีนี้ ผมไม่รู้ว่ามันผสมปุ๋ยชีวภาพตัวอื่นแล้วคงจะไม่ได้เนาะพี่น้อง คงจะไม่ได้นะผสมปุ๋ยเคมี ได้หรือเปล่าพี่น้องช่วยคอมเมนต์มาหน่อย เพราะว่าเขาเขียนไว้ข้างซองว่า ถ้าใช้ร่วมกับชีวภาพก็คือให้ห่างกัน7 วัน ก็หมายความว่าวันนี้ถ้าเราเอาน้ำชีวภาพลดโคนต้นไป ก็ต้องถัดไปอีก7 วัน ถึงจะ เอาตัวนี้ลดได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมพี่น้อง นะหรือผมเข้าใจยังไงพี่น้องช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันผสมกันได้ไหม มันผสมปุ๋ยเกล็ดอย่างนั้นได้ไหม ผสมปุ๋ยเกล็ดผสมปุ๋ยยูเรีย หรือผสม ปุ๋ยชีวภาพได้ไหม แต่ว่าข้างซองเขาเขียนว่างั้นนะพี่น้องข้างซองเขาเขียนว่าให้ห่างกัน7 วันเนาะ ผมก็จะทำการลดนะพี่น้อง ทำการลด ผมจะคำนวณลดทั้งสวนพี่น้อง คำนวณลดทั้งสวน คำนวณลดทั้งสวนก็จะลดไม่มาก เดี๋ยวค่อยลดอีกเดี๋ยวมันไม่พอพี่น้องเดี๋ยวมันไม่พอ เดี๋ยวมันไม่พอ คำนวณลดทั้งสวน อันนี้เพิ่งลงหลุมเมื่อวานเองเนี่ย เพิ่งจะลงหลุมเมื่อวาน ก็ลดไปอย่างนี้ คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ช่วยให้พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกด้วยครับว่า มันผสม ปุ๋ยเคมีผสมปุ๋ยเกล็ดผสม น้ำชีวภาพได้ไหม คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่น ตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ